สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ในช่องฮาฮาฮาไปไปดูคลิปกันเลย
ดีเจภูมิสร้างตำนานตกปลายักษ์ขนาด แปดสิบ โล เมื่อวานนี้ ก็ยังตกได้อีก สี่สิบ กิโล โอ้โห เป็นยูทูบเบอร์ สายตกปลาจริงๆ กับอีกช่องดีเจภูมิ คนหัวครัวสร้างตำนาน ตกปลาทูน่ายักษ์น้ำหนัก แปดสิบ กิโล ตัวนี้อาจจะเป็นสถิติใหม่ของปลาทูน่าที่เคยตกขึ้นมาจากท้องทะเลไทยเลยก็ว่าได้ ยังไม่ได้ชั่งน้ำหนักตัวน้องอย่างเป็นทางการ แต่คาดว่าน่าจะมี เจ็ดสิบถึงแปดสิบ กิโล ช่วยกันอัดอยู่สามคนใช้เวลาเป็นชั่วโมง เมื่อสองสามที่แล้วประชา ชาวประมงท่านหนึ่งขอให้ช่วยลงทุนซื้อเรือตกปลาใหญ่ให้ลำหนึ่ง เรื่องราวก็มีอยู่ว่าแกไปเจอหมายลับไกลจากฝั่งโดยบังเอิญ หมายนี้ไกลจน ไม่ปลอดภัยที่จะเอาเรือทั่วไปออกออกไปตก แต่สิ่งที่แกบอกว่า ตอนนั้นก็คือที่นั่นมันเต็มไปด้วยฝูงปลาทูน่ายักษ์ แบบที่พวกเราไม่เคยเห็นกันมาก่อน มันเหมือนเราได้ย้อนกลับไปตกปลาในยุคจูราสสิกพาร์ค ที่เต็มไปด้วยสัตว์ประหลาด มหึมา วันนี้เราหาทางมาถึงหมายลับนี้ได้แล้ว แล้วขอ confirm ว่าตำนานเรื่องเล่าทั้งหมด นั้นเป็นเรื่องจริง เมื่อวานนี้ดีเจภูมิก็ตกได้อีกหนึ่งตัว สี่สิบ กิโล ปลากระโทงดาบ ดีเจภูมิได้เล่าว่ามันสามารถจะดำน้ำได้ถึง ห้าร้อยห้าสิบ เมตร กินปลาชนิดเล็กทั่วไปสามารถ ว่ายในน้ำเร็วถึง ห้าสิบ ไมล์ต่อชั่วโมง จัดเป็นปลาที่ดุร้าย ก้าวร้าวชนิดหนึ่ง มีรายงานโจมตีปลาฉลามหรือเต่าทะเล เคยพบเชื้อส่วนของ งอยติดอยู่กับ ที่แทงรวมถึง เจอเรือดำน้ำขนาดเล็กเพื่อการวิจัยวิทยาศาสตร์ด้วยก็เคยถูกปลาพันธุ์นี้โจมตี จน ตัวปลาติดกับเรือจนตาย
ดีเจภูมิ หรือรายการคนหัวครัว สร้างตำนานอีกแล้วครับท่าน จบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับอีอี เป็นกำลังใจให้ฮ่าฮ่าฮ่าด้วยนะครับ ต่อไปจะเป็นคลิปอะไรก็ฝากติดตามดูด้วยนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ